ภาพที่เราเห็นกันชินตานะครับ คือภาพของคุณแม่สิตางศ์บัวทองนะ จะอยู่กับสามีตลอด โดยรอบนี้เนี่ยแม่สิตางอ่ะเขาเปิดเผยออกมาแล้วถึงความสัมพันธ์ที่เรียกว่า ไม่ดีเลย ก็คืออดีตสามีพูดอย่างนี้ดีกว่าของคุณแม่สิตางนะ ก็มีการจะทำลายก็เกิดจากปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองต่างๆ การแบกรับหนี้สินต่างๆ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ แม่สิตางบอกว่ามันเหลืออดเหลือทนแหละ เท่านั้นยังไม่พอก็ยังมีการซ่อนอาวุธอยู่ในห้องนอน มันน่ากลัวมากคุณแม่สิตางบอก ตอนนี้ก็คือเลิกกัน 100% เลิกกัน 100% เรียบร้อย และคุณแม่สิตางก็ยังบอกอีกว่าช่วงนี้มันเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเหลือเกิน แต่ว่าคุณแม่สิตางก็คือ อโหสิกรรมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องที่เคยแอบฉกมอเตอร์ไซค์คุณแม่สิตางไปคุณแม่สิตางก็ไม่แจ้งความ แต่ก็ยังมีในเรื่องของสามีอีกที่แบบว่า โยนภาระเรื่องเงินปัญหาต่างๆ เรื่องเงินของทางบ้านมาให้แม่สิตางแม่สิตางก็รับไม่ไหวแล้วตอนนี้ อ่ะเป็นอันว่า แม่สิตางพอ move on แล้วถ้าจะกลับมาก็ไม่ให้กลับแล้ว แม่เข็ด